สวัสดีค่ะ วันนี้ต้นจันทุเรียนพรีเมียมพามาดูการทำสวนทุเรียนแปลงนี้ค่ะ ปีที่แล้วเราได้เปลี่ยนระบบน้ำใหม่หมดทั้งสวนนะคะทำให้ตอนนี้ท่อทั้งหมดอะลอยอยู่บนพื้นหมดเลย ไม่ได้มีการฝังเลย ทำให้เราเจอปัญหานะคะ เวลาตัดหญ้านะคะ ท่อก็แตกเยอะมาก แล้วก็เวลาเราจะใช้รถซาเล้งเนี่ย ขี่เข้ามาในสวนเพื่อเอาปุ๋ยเข้ามาใส่ หรือว่าตอนที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตต้องเอาทุเรียนออกจากสวน มันยากลำบากมากเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถจะข้ามท่อได้เลย เพราะท่อมันแตกหมดเลยนะคะ ทำให้ปีนี้เนี่ยเราก็เลยสั่งดินมาเลยค่ะ เพื่อที่จะมาถมท่อที่อยู่บนพื้นดินนะคะ เพื่อป้องกันการแตกของท่อ เพื่อแล้วก็เพื่อที่จะใช้รถเข้ามาในสวนแปลงนี้ได้นะคะ ตอนแรกที่คิดจะทำนะคะ คิดว่าใช้รถประมาณ ห้า เที่ยวรถบรรทุก จบด้วย สิบ รถบรรทุกค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เราจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าพอเราทำไปแล้วนะ เวลาเข้าน้ำเนี่ย น้ำมันขังไหม เพราะว่ามันจะมีคันคูบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็เวลาที่ฝนตกหนักๆเนี่ย ดินมันชะล้างหมดไหม ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ